ทีมครับเสียงตบมือด้วย
การรูปถ่ายสองนิ้วนี่คือรูปอะไรอ่ะรูปเรียนเหรอ เอาที่ไหนอ่ะ ที่นี่เหรอ
นักกีฬาเดินลงสู่สนามครับ
โอ้โหเหี้ยคนละชั้นจัด
สีก็โทนคล้ายกันหน่อยไม่เป็นไรครับสีพอมองออกนะครับ
ไม่ อันนี้ชมพูครัวนี้ม่วง
มีคนดีที่เสียแล้วนะครับมีคนนะครับมานะครับดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าเดิมครับแต่เป็นกำลังใจให้นักเรียนครับกีฬาช่วยหลายอย่างนะครับนะ
พี่ปังผมปัง นี่ดูประตูทีมแบงค์ดิ
กีฬามันช่วยหลายอย่าง
ประตูโหดที่ไหน
ทั้งการฝึกการเป็นผู้นำเป็นผู้ตามนะครับ
ไอ้เหี้ยประตูไอ้แบงค์ยังโหดอ่ะ
ฝึกความมีระเบียบวินัยนะครับ
แบงค์เป็นประตู
ความสามัคคีในหมู่คณะนะครับมันฝึกได้หลายอย่าง
อุ้ย
97 คน
เลย นะครับ
ไอ้เหี้ย
มันต้องไปไหนหน่อยดิ ไปไหนหน่อย
มันเรื่องคือใช้
ฮะ
คือใช้เรา
ฮะ
คือใช้เราทับเดียว
เน็กเน็กเปิดเน็ตเปิดเน็ตดิ เอามานี่ดิ กูเปิดเน็ต
เฮ้เฮ้ เอาลูกนี้เริ่มการแข่งขันครับคู่นี้
จำไว้นะไปแอด
ตมในตมพบกับครูนฤมิตสั่งเลยโอ้โห
ไหนไหน
เปิดเกมมาก็เตะออกไปแล้ว ครูนฤมิตสั่งเลยครับได้บอล ส่งขึ้นมาครูนฤมิตสั่งเลยโอ้โหลูกนี้ไอ้แชมป์ครับโอ้โหจับไม่ได้ครับเจ้าแชมป์
ไอ้แชมป์
ส่งมาครับตมในตมครับตมในตมชุดม่วงลูกยังออกอยู่ ส่งไปลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ คู่นี้มีผลครับมีผลนะครับใครชนะ โอกาสเข้ารอบสูงครับ ไปแล้วไปแล้วลูกนี้ไปแล้วเข้าไปยังไม่เข้าตัวไม่ตรงตัวไม่ตรงเลยบอล ไม่มีใครเข้าบอลครับตมในตมครับลูกนี้ เรียบร้อยครับหนึ่งจุดไปแล้วนะครับโอ้โห
เฮ้ยได้ขอบคุณมาก
เริ่มเล่นครับ คุณนฤมิต
เราออกเดี๋ยวนี้
คุณนฤมิต ยังคงแบงค์อยู่เจ้าวา
เปิดเน็ตหน่อย
ดึงมาวาส่งมาอย่างอีกแล้วเจ้าวาว่ายังไง
โอ้ยเร็ว
โอ้โห คุณนฤมิตครับคุณนฤมิต ได้เล่น
ได้แล้ว
ส่งขึ้นมาเอาลูกนี้ว่ายังไง ออกไปครับลูกนี้
อีกอย่างก็จะถูกแล้วก็อยาก
ลูกที่อินเข้ามาครับ ขอ5 เมตรครับขอ5 เมตรด้วยดีลูกนี้ยังไม่ได้ครับโอ้โห เก็บลูกบอลให้ครูด้วยครับเก็บลูกบอลให้ครูด้วยวันนี้มีลูกบอลลูกเดียวครับ หายไปไหนไม่รู้ครับที่เหลือ ส่งขึ้นมา ตบในตมตบในตมคืนรออยู่ตบในตมผ่านไหมไม่ผ่านคุณนฤมิตสั่งลุยมายังไงลูกนี้อัดเข้าไปโอ้โห ยังไม่เข้า ยังไม่ได้
เล่นดีดิ
อยู่ที่ตบในตมครับ ตบในตมส่งใกล้ๆตบในตมผ่านไหมตบในตมผ่านไหมตบในตมได้อยู่ไปแล้วครับเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์ยังไงโอ้เกือบเป็นประตูเจ้าแบงค์ โอ้โห เกือบไปแล้วครับลูกนี้ ลูกนี้ว่ายังไงคุณนฤมิต เจ้าแบงค์เจ้าแบงค์นฤมิตเอาได้ไหมนฤมิตแยกกันอยู่ว่ายังไง ตบในตมขาอ่อนไปลูกเอาสีดาเทินมา ส่งไหมส่งไหมสี่ส่งไป อยู่ที่ผู้เล่นของผู้เล่นหลุยยังได้อยู่คุณนฤมิตสั่งลุยไปอีกแล้วนฤมิตสั่งลุยไปอีกแล้วผ่านไหมผ่าน2 คน3 คน4 คนเจ้าแชมป์แชมป์ได้เลยแชมป์แชมป์โอ้โห แชมป์นี่ก็ลูกเจ้าหนิงนะครับร้านขายน้ำนะครับ โอเคนะครับ ส่งมาลูกนี้ ไปที่ครูนฤมิตยังไม่ผ่านครูนฤมิตเอาแล้วไปยังไงตรงในต้น ไม่ตรงเรียบร้อยโกโก้โกโก้โกโก้อีกแล้วครับ 2-0 ครับตอนนี้ โอ้โหขึ้นนำไป 2-0 อย่างรวดเร็วครับ เวลาก็ผ่านไปแล้วนะครับ4 นาทีแล้ว3 นาทีแล้ว ครูนฤมิตโดนไปแล้ว2 เม็ดมาเล็ดด้วยกัน ไปแล้วครับตมในตม ตมในตมมายังไงยาวมายังไงโอ้โห ผู้สาวประตูเล่นขึ้นมาครับผู้สาวประตูเล่นขึ้นมา จะเล่นโดยเจ้าแบงค์ครับหนุ่มรูปหล่อครับนะ แบงค์โยนไปตรงนี้ อยู่ตรงในตมอยู่ตรงในตมยังแย่งอยู่เจ้าแชมป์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 โอ้ไม่ผ่านครับเจ้าแชมป์ยังไม่ได้เอ้าได้ต่อเจ้าว่า ว่า พระลูกดังครับโอ้โหไปไกลเลยลูกนี้เรียบร้อย ยังไม่ได้ครับเจ้าว่า เอ้า น่าจะไม่ตรงจุดนะครับลูกนี้ กลายเป็นคุณนฤมิตครับเล่นต่อ คุณนฤมิตสั่งลุยมาแล้วเจ้าบาทมันบาทหลบสองโดนหลบมาไปแล้วตรงในตรงไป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 ไหนไปไหนไปด้วยมา ผู้สาวประตูแบงค์ได้ลูกแบงค์เล่นมายังไม่ผ่านไปแล้วบาทโอ้โห เหมือนกัน ตอนไหนวะเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วไปคนเดียวคือตรงในตรงมาแล้วเราปัตตาไอ้ดึงหรือเปล่าโอ้ไม่นะไม่เปล่าปาอยู่รัชตะรัชตะรัชตะโอ้ เหนื่อยแทนรัชตะมันเลี้ยงจนโตแล้วเนี่ย นะ อยู่ที่วาครับ มีสั่งเลยแย่ไงโอ้ยังไม่เข้าครับโอ้ออกไปลูกนี้ออกไป
บอกเลยนะครอบครัวไส้แตกเมื่อกี้อะ
เหลืออะไรอ่ะ เผลอสามเหลี่ยมเนี่ย
เจ้าแบงค์เล่นขึ้นมา ราชตะ ส่งมาไปแล้วโอ้โหตัวตีแต่แจ๋วตีแต่แจ๋วเอายังไม่ผ่านผู้เล่นของยังได้อยู่ครึ่งกันมา ยังไง มาแล้วครับหมายเลข14ของตมในตมดึงขายาวขายาว ยังได้อยู่จังหวะเอาแชมป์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 โอ้ยังไม่ได้ยิงลูกนี้เจ้าบาทดึงออกไป โอ้โห ยังไม่ได้ครับ โอ้ปีหน้าต้องเพิ่มชื่อด้านหลังครับปีหน้านะครับนะ ไม่ได้เลยมีชื่อภาคมันกว่า นะครับ
นักบอลหายไปในเกมบาส
รัชตาครับเบอร์10ครับ หวานใจอยู่ม.3หรือเปล่ารัชตา นะครับ เป็นพีหรือเปล่าเนี่ย ชื่ออะไรวะเนี่ย หมาย26ครับ มาแล้วตรงในตรงคนเดียวมาคนเดียวมาอย่าไปผ่านเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์เล่นเร็วเร็วแบงค์ยิงไกลเลยโอ้โห ลูกนี้เจ้าแบงค์2ลูกนะครับไอ้สองแบบนี้โอกาสมีนะครับโอกาสมี เล่นด้วยวาครับว่า
เรียบร้อยชนะเลย
ยังไงอยู่ที่บาสส่งมาบาสมาเตะฟุตซอลอยู่ที่วา ดึงมา วาดึงมาหลอกตัวเอง2-3 ครั้ง2-3 ครั้งส่งมาไม่ผ่าน จะแบงค์ได้บอลครับ แบงค์เล่นมาใกล้ๆที่บาสใช้ความมาบาส มาแล้วครับโอ้
ต้องฝากก้อนหินไปที่รักด้วย
ขอโทษพี่ด้วยนะครับขอโทษพี่ด้วยขอโทษกันด้วยนะครับ รัชตะ หมายเลข10สอยยิกเรียบร้อย ไปได้ครับลูกนี้ เริ่มใหม่ครับลูกเริ่มใหม่น่าจะเป็น คุณลิมิตได้ลูกนะครับ หรือเปล่าคุณลิมิตได้ลูกนะครับผักนะครับผักนะครับเมื่อกี้นะครับฟาว ครั้งที่หนึ่งขึ้นนี้ด้วยครับโอ้โหครั้งที่สองแล้วมาลูกนี้นะครับโอ้ โหสามประตูครับโอ้โห ลูกนี้ หลับตาเซฟครับลูกนี้
ว่ามันเซฟยังสวย
จริง
ราชตาว่าไง
เอ้ยแต่ไม่แก้ไม่ยิงสวยจริง
โยนคำพีไป
ไอ้เหี้ย
ชื่อคำพีหรือเปล่าวะ
แบงค์เหรอ
ฮะ
ไอ้แบงค์เหรอ
ไอ้ชาไอ้
ส่งมาใกล้
อ๋อ จริงสวยจริง
ๆมาอยู่ที่
ผ่าน
อยู่ดีได้
แบงค์ชนแคท จะวาใหญ่วามาแล้ววาจี้ตรงนี้ยังไม่เข้าครับเอารถมือไปยังไงเอตา ผ่านไหมไม่ผ่านไม่ผ่านไปเอตาคนเดียวไม่ได้ครับโอ้โหสบาย ที่ราชตาครับราชตาได้บอล เป็นทีครับ ราชตา เล่น ง่ายขึ้นมา อยู่ที่สปาย ได้ไงเมาแล้วสปายมาบัสหลอกหนึ่งคนหลอกยิงไงยังไม่เข้าครับลูกนี้ สาวตัวย้อยเยอะนี่วะโอ้โห มัน กล้าโปรโมชั่นผู้สินได้ไงวะเนี่ย ฮะโอ้โหมันใช่ครูโยนใส่เลยนะครับโยนขึ้นไปลูกนี้เจ้าแชมป์ อยู่ที่คำพีครับ โยนขึ้นมา อาชตา คนเดียวในดวงใจตรงในตรงว่ายังไง ยังเล่นได้อยู่เอาไปฝ่าลูกนี้ทำเลยล้มเองไปแล้วไปสปาย แชมป์หมุนเอายังไม่ผ่านวาว่ายังไง ยังไม่ได้อยู่รัชตะหรือเปล่าไม่ใช่รัชตะครับหมายเลข14อยู่ที่โอ้ช้าเกินไปมาแล้ว3 คน3 คน ไอ้ผ่านไปแบงโอ้โห ลูกนี้มาดูว่าเป็นลูกอะไรครับโอ้โหฟาวนะครับนะ เป็นลูกรับนอกเขตนะครับ
ว่าแบบถ้ามึงตัดไปหน่อย
จะ5 โมงแล้วเนี่ย
ถอยอีกครับถอยอีกครับถอยอีกครับถอยอีกถอยอีกผู้สาวตัวถอยอีกนั่นแหละ
ซูมดิซูม
โอเค นัทชัยอ้าวมาโอ้โห
ซูมไม่ได้ ซูมไม่ได้ กล้องซูมไม่ได้
แชมป์ครับแชมป์เล่นมาครับรีบเล่นนะครับ4 วินะครับเล่นได้มีครั้งเดียวนะครับ มาแล้วหมดเวลาการแข่งขันครับครึ่งแรกทีมต่อไป ทีมต่อไปครับ
มันเพิ่งลงแค่นี้
ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นะครับ วันที่ 19
นะครับ
จะเป็นการแข่งขัน รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับรองชนะเลิศหญิงรวม นะครับ2คู่ แล้วก็ บอต้นชายครับเป็นรอบ2นะครับ
ดูหน้ากูดิ
เป็นรอบ8ทีมนะครับ อีก2คู่ วันที่20นะครับ ก็จะเป็นรอบ2อีกนะครับ ไปแล้วเอาดูแกกันต่อครับไปแล้วรัชตา ไอ้นุ่มเอาโหยังไม่เข้า
อ๋อจุ้ยโดน12-0เหรอ
รัชตาลูกนี้เตะออกไป
ทีมจุ้ยโดน12-0เหรอ
ทีมต่อไปครับนวดน้ำมันพันมือเลยนะครับรอเลยนะครับเตรียมตัวเลยนะครับทีมต่อไปนะครับ
จบเกมนี้กลับบ้านแล้ว
ทีมต่อไปก็จะเป็นทีม บันดี้พาลุย ฟิตแอนด์เฟิร์มนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับนวดน้ำมันพันมือใส่รองเท้าเรียบร้อยนะครับเตรียมขึ้นชกไม่ใช่นะครับเตรียมลงเตะนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลย ระวังด้วยระวังด้วยครับเบาหน่อยระวังด้วยการปะทะกันระวังนะครับ เราเล่นเพื่อสุขภาพเล่นเพื่อ ต้านภัยยาเสพติดและแต่เสพบุหรี่นะครับไม่ได้นะครับนะทีมชัยภูมิครับปรับแพ้ทั้งทีมนะครับ
มันไม่ได้ลงเลยครู
จับได้ว่าดูดบุหรี่ในรอบนี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง26เนี่ยถ้าจับได้ทีมไหนดูดบุหรี่นะครับปรับแพ้ทั้งทีมนะครับนะไม่ได้เลยนะครับ
บารมีครับแล้วหนึ่ง
หัวหน้ากุศล confirm มาแล้วนะครับนะถ้าจับได้ปรับแพ้เลยนะครับ มีเรื่องทะเลาะวิวาทปรับแพ้เหมือนกันนะครับทีมไหนที่ทะเลาะวิวาทนะครับ เราจะปรับแพ้ทีมนั้นเลยนะครับ เอ้ายังไม่เข้าอีกโอ้โห เจ้าไม่โอ้ย แชมป์ถ้ายิงเข้าอัดฉีดลูกร้อยครับไปเอากับแม่นะครับหน้าโรงเรียนนะครับแชมป์ มาแล้วลูกนี้รัชตารัชตาไปคนเดียวรัชตาไอ้หนุ่มเอา เจ้าหวาใหญ่เอาหวาแชมป์ ยังไม่ได้
ต่อใช่
แข่งฟุตซอลเสร็จนะครับก็จะเป็นรายการวอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอล แล้วก็จะเป็นบาส3x3นะครับนะ แล้วตบท้ายด้วย ตะกร้อไม่เอาใช่ไหม นักกีฬาตะกร้อมาแล้วร้องไห้เลยนักกีฬาตะกร้อ แล้วแต่ทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะ หัวหน้ากลุ่มสาระบอกว่าปีนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับไปแล้วเจ้าแบงค์แบงค์แบงค์เอาหูยไปแล้วเอามายังไงตมในตมโยกซ้ายโยกขวาเอาบาสบาสอัดเข้าไป เราเล่นให้ฝีมือเลยครับนะเล่นพยายามส่งบอลเยอะครับลูกพยายามส่งบอลเยอะนะครับการเล่นตรุยเดี่ยวมันโอ้ยมันชายเดี่ยวกันไป ฟุตซอลเล่นเป็นทีมนะครับ ไปแล้วไปว่ายังไง ลงเสาตูโยนขึ้นมา ระวังเท้าด้วยเอ้ารับเข้าซองรักเรียบร้อย โยนขึ้นไปเอาโยนหลุดมือครับลูกนี้สำคัญครับผู้รักษาประตูครับต้องใช้มือเป็นด้วยนะครับ นะใช้มือใช้เท้าถนัดนะครับมาแล้ว2-1 2-1แบงค์แบงค์แบงค์เอาอยู่ไหมแบงค์เอาอยู่ไหมโอ้โหเอาอยู่จนได้แล้วลูกนี้ ลูก corner ครับลูกนี้ หรือเปล่าลูก corner เลยครับลูกนี้ ส่งมารัชตะเล่นไม่ได้เจ้าแบงค์ได้บอลเอาคืนกันอยู่แย่งกันอยู่ที่มุมธงแกะขึ้นมาครับเอาว่ายังไงส่งขึ้นไป ตรงในตรงโดน 1-1 ไม่ผ่านครับโอ้โหบาสครับ บาส
สกินชื่อเล่นนี่ก็ดีนะ
ส่งมาแบงค์ไม่ผ่านแบงค์แบงค์เหนียวแน่นครับเจ้าแบงค์ ลงประตูก็ได้เตะก็ดีครับมาแล้วยังไม่ผ่านแบงค์บาส ลูกนี้ออกไป
ฝั่งโน้นเล่นฝั่งโน้นเล่น
ไปแล้วบาสใจไม่ถอดครับบาสอย่าง 2-0 ยังมีปัญหาครับแค่นี้เอง มาแล้วมาบาสมาบาสแบงค์มาไหมแบงค์โอ้โหไอ้ จำชื่อแชมป์ไม่ได้เลย สีรัชตาครับรัชตา สีดันเทินมารัชตารัชตาไปคนเดียวรัชตาส่งมาอย่างนั้นไปแล้วแชมป์แชมป์แชมป์โอ้ นึกว่ามันเตะอยู่สนามสุพรรณใสนะครับโอ้โหลูกนี้ชิปข้าม ศีรษะผู้สาวประตูไป
5 โมงเช้า
ไม่เราได้เรียนทุกวันอ่ะ พี่เรียนเฉพาะ
เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์
พี่เรียนเฉพาะตอนปิดเทอม ตอนปิดเทอมก็ไปเรียน
เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ
เหรอ
18
แต่ว่าวันพุธอาจจะกลับไปหน่อย แค่ไปละหมาดแล้วก็เรียน ประมาณไม่ถึงชั่วโมง
มาแล้วครับ
เพื่อนเยอะปะ
แบงค์โอ้โห
เพื่อนเยอะปะที่นั่นอ่ะ
ยิงไกลแล้วแต่ไม่ตรงกรอบลูกนี้
รู้จัก
ระวังนะครับระวังระวังนะครับ
เขาบัง
ระวังนักเรียนด้านหลังระวังด้วยนะครับ
คับให้เรียนใช่ไหม ว่าแล้ว
ดูที่บอลนะครับที่คุณมือสับนะครับหัวแตกมาแล้วนะครับไม่ได้เตะบอลแต่หัวแตก
เพราะเรียนมา2 ปี เรียน 2 ปีเพิ่งออกเลย กลับตอนไหนก็ได้
โอเค
เพราะไม่ไหวมันหนักเกิน จริงป่ะ
จริงดิ
ต้องซ้อมบอล
แต่ศาสนาพี่ชิลมากนะศาสนาคริสต์อะเรียนไม่เยอะเลยเรียนนิดเดียว ที่เหลือเล่นอย่างเดียว ไม่เตะบอลในโรงเรียนอะ
ทำไมนะ
ศาสนาคริสต์ก็เรียน ว่าพระเย
อยู่ที่แบงค์ครับรัชตะ
ซูเกิดวันที่เท่าไหร่
ยังได้อยู่ รัช
แล้วเขาให้จำชื่อนักบุญอะไรเงี้ย
ตะโยกมา
เชื่อนะ
ยังไม่ผ่านอ้าวลูกนี้แชมป์โอกาสนี้โอกาสนี้เวลายังมีครับเวลายังมีโอกาสยังมี
จำชื่อนักบุญ
แค่ลูกเดียวเองแค่ลูกเดียวเอง เอานักกีฬาสองทีมครับเข้าแถวรอได้แล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูจะมาเช็คชื่อแล้วนะครับเข้าแถวรอเลยนะครับ กำหนดเวลาแล้วนะครับ นักกีฬาสองทีมเข้าแถวนั่งรอนะครับเดี๋ยวลงเช็คชื่อนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังนับถอยหลังนะครับตอนนี้นะครับเริ่มเลยนะครับไปแล้วแบงค์แบงค์อย่าเล่นยากนะแบงค์แบงค์อย่าเล่นยากนะแบงค์แบงค์อย่านะแบงค์ไปแล้วตัดชะตาแบงค์มาคนเดียวไอ้เจ้าแบงค์มายังไงยังไม่ผ่านเล่นของตอนนี้ต้นโตมาโตโตมาโตโอ้โห เป็นลูก corner ครับพี่
เนึบจัด
ทองพี่หมดเลยอะ แต่รองเท้าชมพูไม่ใช่ไอ้บาสก็ไม่ใช่
ส่งไปตรงนี้ ว่ายังไง
วันเลย
ว่าโอ้โห
วอลเล่มันจะไปนู่น มันจะไปนู่นเลยดิ
เล่อะไรลูก
ส่งขึ้นมาครับ
เรียก
แบงค์ทะลุช่องโอ้โหดูสวยครับจับไม่อยู่ ส่งขึ้นมา อีกแค่นิดใจเดียวไปแล้วไปแล้ว3-1 3-1 4-1ไหมไม่3-1 3คนนะ3-1 คนไปแล้วผ่านไหมดึงบอลอยู่โอ้โหเจ้าบาสครับ รถถังฝั่งธนครับเจ้าบาส เหลือเวลาอีก2 นาที
เอาไปไล่เลย
มีโอกาสครับสำหรับทีมตมในตมครับโอกาสสวยๆเข้ารอบนะครับ มาลุ้นกันว่าสายนี้มีใครบ้างครับสาย
เลยขึ้นเลยปีน
นี้มีใครบ้าง สายนี้มีตมในตม
อยู่ไม่ได้เลยเตะทิ้ง
อุ้ยเกือบแล้ว
ตมในตมซิกกี้หรือเปล่าเนี่ยสายนี้มันสายซินหรือเปล่า ซิกกี้เมลอนนะครับบัดดี้พาลุยนะครับ
เขียวเหรอ
ไม่เคยขัด จัดให้ตลอด หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ใช่แน่ครูเสื้อตัวเดียวกัน
นะครับ พรุ่งนี้ก็มีฟุตบอลหญิงฟุตซอลหญิงอีกหนึ่งคู่นะครับพรุ่งนี้ วันศุกร์เรามี3คู่ครับวันศุกร์ครับวันศุกร์เรามี3คู่ด้วยกัน พรุ่งนี้เรามี5คู่4คู่ครับพรุ่งนี้4คู่ครับ วันศุกร์มี3คู่ นะครับ เป็นมอต้นหมดเลย บอลหญิงหมดพรุ่งนี้ครับบอลหญิงรอบแรกครับหมดพรุ่งนี้นะครับ โยนขึ้นมาเจ้าวาวโอ้ตีลังกาใส่ได้ไงเจ้าวาว อย่างนี้ต้องจับไปเล่นนักติกครับเจ้าวา ใกล้แล้วครับเวลาครับเดินทางมาใกล้จะหมดแล้ว
อีกครึ่งวิ
ถ้าเป็นคุณโยบอกก็สองหลังนะสองหลังนะครับ มา20 วินี้ว่ายังไง จะได้หรือเปล่าวิ่งให้เร็วให้ทันนะครับนะ เอาให้หมดก่อนเอาลูกสุดท้ายครับขึ้นมาสุดท้ายแล้วว่ายังไง
ใจ
สุดท้ายโอ้โห
เลี้ยง
เขายกป้ายมาตรงนี้เปล่า
ได้
หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห นักกีฬาทั้งสอง